พบกับนวัตกรรมใหม่พิเศษเฉพาะ เรดมอส เจ้าเดียวเท่านั้น ผลิตภัณฑ์ เรดมอส ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพที่มาพร้อมกับนวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพของคุณได้ดียิ่งขึ้น เพราะ เรดมอส อุดมไปด้วยน้ำมันสกัดจากพืชถึง เก้า ชนิด รวมไปถึงวิตามิน อี และวิตามิน ดี สาม ที่เป็นส่วนสำคัญในการดูแลสุขภาพ และสารสำคัญที่เรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งการชะลอวัย สร้างเซลล์ใหม่ให้แข็งแรง อย่างแอสตาแซนธิน จากมอสแดงใต้ทะเลลึก ด้วยสารสกัดสำคัญที่มีอยู่ในเรดมอส ทำให้เราไม่หยุดพัฒนา และมองหาผลลัพธ์ที่ดีกว่า เพื่อสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นของทุกคน จึงเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ เรดมอส นิว ที่ถูกพัฒนามาในรูปแบบซอฟต์เจล ด้วยนวัตกรรมการผลิตหนึ่งเดียวในประเทศไทยทานแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า เห็นผลไวกว่า ดูดซึมได้ดียิ่งกว่าผลิตภัณฑ์จากสารแอสตาแซนธินทั่วไปในท้องตลาด เรดมอส นิว มาพร้อมกับนวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มการดูดซึม ทำให้สารต่างๆที่มีอยู่เข้าไปฟื้นฟูบำรุงร่างกาย ได้ลึกถึงระดับเซลล์ดียิ่งขึ้นด้วยเทคนิคเฉพาะที่ช่วยให้สารสกัดอย่างแอสตาแซนธิน ที่สกัดจากมอสแดงใต้ทะเลลึก สามารถแตกตัวและละลายในน้ำได้ดี และดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้ร่างกายนำสารสำคัญที่มีอยู่ใน เรดมอส นิว ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจากการทดสอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประเภทซอฟต์เจล ที่มีสารสกัดจากแอสตาแซนธินในท้องตลาดเพื่อดูการแตกตัวและการละลายน้ำ เราจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประเภทซอฟต์เจลชนิดอื่นๆ น้ำมันสกัดที่มีอยู่ในซอฟต์เจลจะจับตัวกันเป็นก้อน แบ่งเป็นชั้นๆลอยอยู่เหนือน้ำ เราจะเห็นว่าน้ำมันเกิดการแยกชั้นชัดเจน ไม่สามารถละลายน้ำได้ ซึ่งต่างจาก เรดมอส นิว ที่ถูกพัฒนาด้วยนวัตกรรมใหม่เพียงหนึ่งเดียว ที่สามารถละลายในน้ำได้ดี และไวยิ่งกว่านี่คือประสิทธิภาพการทำงานของ เรดมอส นิว ต่อการดูดซึม และนำสารสำคัญไปใช้เพื่อบำรุงและฟื้นฟูร่างกาย ได้ซึมลึกถึงระดับเซลล์ เรดมอส นิว ถือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ตอบโจทย์คนไทยในยุคนี้เป็นอย่างมาก เพราะนอกจากจะช่วยฟื้นฟูร่างกาย บำรุงสุขภาพ ป้องกันโรคภัยต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นแล้ว ยังอุดมไปด้วยสารสำคัญที่ให้ได้มากกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่า ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านไวรัส ด้วยประสิทธิภาพในการดูดซึมที่ดีกว่า ดูแลได้ลึกถึงระดับเซลล์ยิ่งกว่า จึงทำให้เรามั่นใจในประสิทธิภาพการดูแลสุขภาพจาก เรดมอส นิว เพราะสุขภาพที่ดีต้องเริ่มต้นได้จากการดูแลที่ดีด้วยตัวคุณเอง